หนุ่มกรรชัยประกาศกักตัวหลังทีมงานโหนกระแสติดโควิด กลับมาระบาดอีกครั้งของโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเดินหน้าเพิ่มยอดผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง แถมในตอนนี้เหล่าคนดังในวงการบันเทิงนั้นต่างก็ทยอยประกาศติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันวันละคนสองคน และถ้าหากใครอาการไม่หนักก็เข้ารักษาในระบบ Home Isolation ล่าสุดทางด้านพิธีกรหนุ่มมากความสามารถอย่างพี่หนุ่มกรรชัย ได้แจ้งข่าวใน ไอ จี ส่วนตัวของตนเองว่า ผมต้องกักตัวนะครับ ทีมงานโหนกระแสเป็นโควิด งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับอวยพรให้พี่หนุ่มรอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทั้งนี้สาวหมวยอริสราผู้ประกาศข่าวคู่ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสาม ได้เปิดเผยในรายการว่าพี่หนุ่มนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก ใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นตลอด ล้างมือบ่อยมาก และไม่เคยถอดหน้ากากอนามัยเลย แม้กระทั่งคุยกับทีมงานหรือคนอื่นๆ พร้อมกับอวยพรให้พี่หนุ่มนั้นปลอดภัย ส่วนรายการโหนกระแสนั้นก็ได้พี่หมวยดำเนินรายการแทนพี่หนุ่มชั่วคราว
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ